ครับสวัสดีครับพี่น้องคุณติดตามทุกท่านนะแม่วันนี้โอ้โหไปฉีดยานะไข้หวัดมา อ่อนเปรี้ยเพลียแรงไปนอนเพิ่งตื่นมา มีน้องๆนักบิด โอ้โหผมทึ่งมันมากเลยไอ้ห่าผมเพิ่งไปมากอเซโลแม่งยากชิบหายแล้วรถผมโคตรดี นะไปสบายแต่ว่าก็เหนื่อยยากมากแต่ ไอ้ห่านี่มันบอกมันกลับมาจากกอเซโลแม่ฮ่องสอน แม่เจ้า รถแม่งโอ้โหไอ้ห่าดูใจมันนี่มันไม่เกี่ยวกับรถไม่เกี่ยวกับรถดีไม่เกี่ยวความร่ำรวย นี่ของจริงมาจากเมืองกาญท่าอะไรวะ เมืองกาญท่าม่วงดู
ท่าม่วงครับ ท่าม่วงครับ
ไอ้ห่ารูปหล่อเสือกห่อข้าวมาด้วย ดูเมียมันเอาเมียมาด้วยห่อข้าวมาเรียบร้อย นะหิวเมื่อไหร่กินเมื่อนั้น <laughs> แต่พี่น้องดูรถมันไอ้จิ๋มไอ้เวนรถแม่งดู รถ <laughs> ไอ้อาของมันดูไอ้เต้
ครับผม
ไอ้ตันมาจากท่าม่วงดูรถมันไอ้จิ๋มไอ้คันนี้แม่งยิ่งกว่า <laughs> มันอยู่ที่ใจล้วนๆพี่น้องไอ้อาใจแม่งล้วนๆเลยจิ๋มไอ้ใจแม่งล้วนๆเลยรถ โอ้โหดูมันขนสัมภาระมัน ดู ดู ดูกอเซโลไอ้ขาแม่งรองเท้าห้อยมาเหมือนปลาย่างเลยชิบหายดูมันแต่เมียแม่งน่ารักชิบหายเลยไอ้เหี้ย สุดยอด
ครับผม
ยอมรับมึงได้เลยพี่น้องพี่น้องบอกได้เลยนะสนุกมีความสุข ไม่เกี่ยวกับรถดีเกี่ยวกับใจ เกี่ยวกับการแสวงหาพี่น้องยกนิ้วให้มันสุดยอดเลยไอ้ห่าโอ้โหน้องๆจากท่าม่วง
เด็กเมืองกาญครับ
เมืองกาญสุดยอดเห็นไหม
ชันเนอร์
สวัสดีอะไรนะ
ชันเนอร์ครับ ชันเนอร์ชันคนพุทธเนอร์ครับ
ฉันนะ
ครับ
อ๋อเมียสวยเป็นไรหรอไอ้เหี้ย <laughs> สวัสดีสวัสดี